กลับมาที่ประเทศไทยค่ะถือว่าเป็นเรื่องดีๆเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการทำกันล่าสุดเนาะทางเรื่องของกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองนะคะเขามีการทำนโยบายในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาเมืองที่มีความสำคัญมากๆเพราะปัจจุบันนะคุณก้องเทคโนโลยีมันก้าวไปไกล
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
เราเนี่ยต้องยอมรับว่ายังมีคนบางกลุ่มบางส่วนไม่ต้อง
ที่ยังเข้าไม่ถึง
ไม่ต้องใครคุณพ่อคุณแม่ดิฉันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
ไม่มีมือถือนะทุกวันเนี้ย
ครับ เหรอครับ
โอ้จริงๆ
เหรอครับ
คือจะทำอะไรก็จะให้ลูกทำให้อันนี้แค่ส่วนเดียวยกตัวอย่างขนาดอยู่ในกรุงเทพนะโอ้คุณก้องมีไหมที่แบบว่ายังไปไม่ถึง
อือฮึ ครับ ครับ คือ คือจริง ๆ ตอนนี้นะครับ
อืม
ต้องบอกว่าชุมชนของคนไทยเนี่ยอาจจะมีหลายภาคส่วนที่อาจจะเข้าถึงเทคโนโลยีแล้วแต่บางส่วนก็ยังไม่ถึงขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ถูก
ก็ยังมีหลายนวัตกรรมนะครับที่เรียกว่ามันสามารถนำมาใช้ให้กับคนที่ยังขาดโอกาสที่ในการช่วยร่วมเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองด้วย
ใช่ ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ภาครัฐนะคะโดยกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเมืองแห่งชาติค่ะเขาจะเข้าไปช่วยเข้าไปใช้นวัตกรรมแล้วก็ไปดูในเรื่องของเอ๊ะมีวิธีการไหนที่จะให้กลุ่มเนี้ยที่สามารถขับเคลื่อนไปพร้อมกับองคาพยพใหญ่ได้ของประเทศได้นะคะเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ครับ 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 ครับ
ท่ามกลางความเป็นไปในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกขนานนามว่าโลกยุคดิจิทัล ไม่ว่าชนบทหรือชุมชนเมืองล้วนแล้วแต่ต้องการแสวงหาวิถีแห่งความยั่งยืน ขณะที่กุญแจสำคัญคือการหนุนเสริมเศรษฐกิจฐานราก โดยการนำนวัตกรรมใหม่เข้าไปต่อยอด เป็นที่มาของนโยบายขับเคลื่อนโครงการพัฒนาเมืองที่ค้างอยู่ โดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ
คือเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากของประเทศเรา เราต้องยอมรับว่าคนในประเทศของเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในพื้นล่างนะครับที่ยังไม่หลุดพ้นจากหนี้สินและความยากจน ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยเกี่ยวข้องกับพี่น้องกองทุนหมู่บ้านเนี่ยที่อยู่ตามหมู่บ้านตามตำบลหรือตามหัวเมืองต่างๆเนี่ยทั่วประเทศนะ
เส้นทางแห่งความสำเร็จเป็นไปในรูปแบบของการสนับสนุนการติดตั้งวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่พิจารณาคัดเลือกตามความเหมาะสมของบริบทพื้นที่ ปักหมุดไปยังหน่วยงานรัฐในพื้นที่ชุมชนเมือง สถานศึกษา สถานพยาบาล วัด นิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไร ตลอดจนกองทุนชุมชนเมือง ยึดหลักความเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน มีความพร้อมและเป็นไปอย่างยั่งยืน ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ Hybrid System เข้าไปแก้ปัญหาต้นทุนพลังงานในพื้นที่ เตาเผาศพไร้มลพิษประสิทธิภาพสูง ขจัดมลพิษ และข้อร้องเรียนเกี่ยวกับกลิ่นและเขม่าวควันในชุมชน ยกระดับเตาเผาศพคุณภาพที่ประหยัดเชื้อเพลิงในการเผา เครื่องผลิตน้ำดื่ม น้ำแข็งอัตโนมัติ หนุนชุมชนให้เข้าถึงการบริโภคที่สะอาด สะดวก ปลอดภัย ราคาประหยัดและทันสมัย ด้านหนึ่งยังช่วยลดการใช้ขวดพลาสติก มีระบบ คิว อาร์ Code ธนบัตร หยอดเหรียญ เติมเงินออนไลน์ กระจายบริการคุณภาพสู่ผู้มีรายได้น้อย รถฉุกเฉิน ช่วยเหลือผู้ป่วยอัจฉริยะ เปิดการเข้าถึงบริการสาธารณสุข ช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินได้ทันเวลา ลดความเสี่ยงเสียชีวิตและทุพพลภาพ ศูนย์การเรียนรู้อัจฉริยะ Smart Classroom เสริมทักษะผสานเทคโนโลยี ผ่านการเก็บข้อมูลในแพลตฟอร์มคุณภาพ สามารถแสดงข้อมูลบุคคลผ่านการทดสอบ และยังเชื่อมโยงกับองค์กรเครือข่าย ส่งเสริมการเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ สร้างการเรียนรู้แบบไร้ขอบเขต เครื่องกำจัดเศษอาหารเพื่อเป็นสารช่วยการเจริญเติบโตของพืช และผลผลิตทางการเกษตร เปลี่ยนเรื่องกำจัดเศษอาหารที่หมักหมมในชุมชนให้เป็นเรื่องง่าย ลดผลกระทบด้านสุขภาวะและสิ่งแวดล้อม เหล่านี้คือสิ่งที่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนแห่งชาติ มุ่งผลักดันให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ขยายโอกาส และแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว
ครับก็ถือว่ามีหลายโครงการนะพี่อาจนะที่ทางกองทุนหมู่บ้านนะครับเขาเรียกสนับสนุนต่อชุมชนและชุมชนเมืองต่างๆนะครับแล้วก็โดยที่เขาจะมีการวางว่าแต่ละนวัตกรรมไหนที่จะเหมาะสมกับบริบทของ
ค่ะ อืม แต่ละพื้นที่แต่ละชุมชน
ที่ไหนแต่ละพื้นที่ใช่ครับ
อย่างเช่นในเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาในเรื่องของการเตาเผาที่ไร้มลพิษ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็อยู่ในเรื่องของบริบทในเรื่องของการไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็เพิ่มในเรื่องของรายได้ลดรายจ่ายอย่างที่บอกนะคะ
ครับ ครับ
สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน แล้วก็สร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ในเรื่องของกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะ
ครับ
ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการรักษาวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
รวมไปถึงการสร้างคุณภาพชีวิตให้แต่ละชุมชนดีขึ้น ก็ต้องขอบคุณนะคะที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าหลายพื้นที่อย่างที่เราคุยกันเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะยังเข้าไม่ถึงก็ต้องอาศัยภาครัฐละค่ะหยิบเข้าไปให้ ให้ความช่วยเหลือก่อนแต่ชุมชนเขาก็จะเป็นคนขับเคลื่อนด้วยตัวเขาเองในอนาคตอีกทีนึงค่ะ
ครับ ก็ถือเป็นโครงการดีๆจากทางกองทุนหมู่บ้านนะครับ